เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมซึ่งผมมาคิดคิดดูแล้วนะครับก็จะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับที่ผมยังไม่เคยรีวิวเลยแม้แต่กระนิดเดียวนะครับทั้งๆที่มันอยู่ในเซิร์ฟไทยมาตั้งนานแสนนานนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่คนเนี่ยไม่ค่อยเล่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าทำไมนะฮะหลายคนก็ถามผมมาเยอะมากนะครับว่าราชาเกลืออย่างผมเนี่ยเติมที่ไหนนะครับคุ้มง่ายและปลอดภัยที่สุดนะครับแนะนำเว็บ ซี จี ซี Thailand นะครับผมซึ่งเป็นเว็บที่เติมง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะวิธีเติมนะครับก็ใช้แค่ True Wallet นะครับผมกับ ยู ไอ ดี และ เอส ไอ ดี เท่านั้นเองนะเนี่ยครับเราก็เข้ามาที่ True Wallet นะครับผมและเลือกที่มันเขียนว่าส่งซองของขวัญนะครับใส่ยอดจำนวนเงินนะครับติ๊กเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมกรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับกดสร้างซองจดหมายเลยครับปึ๊บแล้วเราก็กดยืนยันเลยนะครับปึ๊บก๊อปลิงก์นะครับจากใน True Wallet เมื่อกี้นะครับเอามาแปะนะครับผมและกดยืนยันการทำรายการเลยครับนี่สำเร็จแล้วครับเราก็จะได้เครดิตมาเติมเกมแล้วนะครับอ่าเจ้าตัวที่ผมบอกเนี่ยก็คือโกลิบาสนั่นเองนะครับที่จะมีขายในร้านลึกลับนะครับผมอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่คนไม่ค่อยเล่นกันเนี่ยเพราะว่ามันต้องซื้อในร้านลึกลับครับและมันสุ่มเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นใครสุ่มได้โกลิบาสเลยนะในส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังไม่เคยได้นะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องซื้อในร้านลึกลับนะครับผมเศษละสองร้อยสี่สิบนะแล้วมีเงินอย่างเดียวเนี่ยมันซื้อไม่ได้นะครับเจ้าโกลิบาสเนี่ยเพราะอะไรครับ มันต้องมาซื้อในร้านลึกลับไงแล้วมันต้องรอนะครับแล้วเวลาเนี่ยมันมีนับถอยหลังนะครับแล้วเราต้องกด refresh นะบางทีเนี่ยเราลืมไปนะครับว่าร้านลึกลับมันขึ้นมาแล้วเนี่ยรอจนมันหายเราก็ต้องรอไปซื้ออีกวันหนึ่งเลยนะครับมันแตกต่างจากการสุ่มนะที่ถ้าเราอยากได้เนี่ยเราก็อัดเงินไปเยอะๆนะครับแล้วก็สุ่มสุ่มสุ่มจนมันได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยโกลิบาสเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนและใจรักจริงๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้มันนะฮะ <laughs> โอ้โหเรียกได้ว่าต้องใจแข็งครับใจต้องแข็งจริงๆนะสำหรับใครที่อยากได้โกลิบาสนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าแล้วกว่าจะได้ตัวมันมาเนี่ยยากขนาดนี้นะครับและการที่ได้มันมาเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผมอ่าเจ้าตัวโกลิบาสเนี่ยจะอยู่ในสายพลังนะครับผมคลาสปีศาจนะจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือคอกัดกร่อนและวงแสงเพิ่ม damage นะครับผมอ่ะมาดูที่ skill แรกทั่วไปกันเลยดีกว่านะครับ skill ฉีกกระชากนะครับผมเป็นการโจมตีต่อเนื่องสองครั้งนะครับต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อติดคีเนี่ยจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายหลักเนี่ยติดกัดกร่อนนะครับต้องติดคีนะครับผมสองรอบนะกัดกร่อนสองรอบเลยนะครับก็คือมันจะสร้างเอาง่ายๆคือ damage เผาผลาญอะที่มันจะคอยผ่านเลือดไปเรื่อยๆนะครับถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะครับผม skill ต่อไปเนี่ย skill ulti นะครับเป็น skill ลมหายใจกรดนะครับผมเป็นการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะครับต่อศัตรูทุกรายในแนวนอนนะครับสร้าง damage จาก หนึ่งร้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับและอันนี้เนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ทำให้เป้าหมายหลักเนี่ยติดกัดกร่อนสองรอบนะครับและศัตรูนะครับที่ติดคีเนี่ยจะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะรับผลกัดกร่อนสองรอบเหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วที่เป็นไฮไลท์ของตัวนี้เนี่ยที่ผมว่ามันดีที่สุดในสาม skill เนี่ยก็น่าจะเป็น passive นะครับก็คือศัตรูที่ติดผลกัดกร่อนเนี่ยในทุกๆรายนะครับในสนามนะจะเพิ่มนะครับพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับเพื่อนฝั่งตนทั้งทีมนะก็คือในฝั่งเรานั่นเองนะครับทับซ้อนสูงสุดเนี่ยคือสามชั้นนะครับก็เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจะเรียกง่ายๆเลยเนี่ยก็คือเจ้าตัวโกริบาสเนี่ยมันเป็นตัว buff damage นั่นเองนะครับผม skill หนึ่ง skill สองเนี่ยสำหรับผมนะถ้าให้ผมพูดนะครับผมคิดว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยโดดเด่นอะไรเท่าไหร่ไม่แตกต่างจากเจ้าตัวสาหร่ายหรือโคมบู infinity เลยนะครับที่มีสายกัดกร่อนและโจมตีเดี่ยวเหมือนกันนะแถมสาหร่ายเนี่ยยังเป็นตัวที่โจมตีศัตรูทั้งทีมอีกด้วยนะครับสำหรับ skill ulti นะแล้วก็ทำให้ติดผล กัดกร่อนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่แค่ว่า passive ของมันเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูครับแตกต่างจากเจ้าตัวโกริบาสนะที่จะ buff damage เนี่ยอันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหวัง buff damage อย่างเดียวนะโกริบาสเนี่ย <laughs> หรือไม่ก็อาจจะหาพวกในทีมเนี่ยมีกัดกร่อนด้วยนะครับประมาณนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันก็สามารถจบในตัวเดียวของมันได้เลยนะครับเพราะตัวมันเนี่ยก็มีทั้ง skill กัดกร่อนนะครับแล้วก็ buff damage ในตัวมันเองได้สบายๆเลยนะสำหรับเจ้าตัวโกริบาสนะครับผมแต่ถามว่าคุ้มไหมผมตอบอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ผมก็ไม่มีนะครับผมก็ยังเล่นได้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีเงินนะหรืองบน้อยนะก็ไม่จำเป็นต้องไปสรรหามันก็ได้นะครับแต่ถ้าใครแบบว่าเอ้ย ว่างอ่ะชิวๆอยากเก็บเป็นคอลเลกชันนะหรืออยากได้มากๆเนี่ยก็สุ่มอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ไปหามาเก็บได้นะไปซื้อมาเก็บได้นะครับก็ตกตกแล้วเนี่ยแปดสิบชิ้นนะก็น่าจะสักประมาณ สองหมื่น เพชรหน่อยๆนะครับผมรวม refresh ด้วยก็น่าจะ สองหมื่น กว่า สามหมื่น ประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับผม ก็สามารถลองเก็บเพชรไปหาดูกันได้นะครับก็เป็นหนึ่งตัว rare เหมือนกันนะครับนอกจากเมลซากาดเนี่ยนะครับก็มีโกริบาสนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยดีกว่านะว่าเจ้าตัวโกริบาสเนี่ยมันจะโหดไหมนะครับผม อ่าเอาละครับอันนี้เนี่ยก็ลองจัดทีมมามั่วๆดูนะครับเดี๋ยวดูนะว่าโกริบาสจะเป็นยังไงผมเอายืนหน้าเลยนะครับอยากรู้นะครับว่ายืนหน้ามันจะโหดไหมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวดูนะครับทีมผมเนี่ยก็จะเน้น status เผาผลาญนะครับเอามาถึงสามตัวเลยนะครับมีวัคซีนแมนแถมมาด้วยอีกตัวหนึ่งเพื่อให้มันมี skill damage ต่อเนื่องนานๆหน่อยนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองดูครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ใช้ตัวลักษณะคล้ายๆกันด้วยนะครับโอ้โหผมโดนก่อนเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ครับเรียบร้อยครับโกริบาสผมตายไปแล้วนะครับโอ้โหไปอย่างว่องไวนะครับจริงๆเนี่ยมันต้องเอายืนหลังนะครับสำหรับโกริบาสนะแต่นี่ผมอยากลองเอายืนหน้าดูนะครับก็ไม่เป็นไร เหลือสามสามเท่าแล้วครับต้องลองดูนะครับโอ้โหแรงมากครับ อะตอมิกตายเลยนะครับโอ้โหพิโกโลม่วงนี่เรียบร้อยครับไม่เหลือซากนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแก้มือดูอีกทีมหนึ่งดีกว่านะครับทีมนี้เนี่ยก็ใช้เป็นโกริบาสยืนหน้าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูนะว่าจะทน damage ไหวหรือเปล่านะโอ้โห คิงตัวเดียวนี่เล่นกันเกือบหมดหลอดเลยนะครับ damage แรงมากๆนะครับ ปึ้ม โอ้โหโกริบาสยังทนอยู่ครับ <laughs> ยังพอทนไหวนะครับโอ้โหรับมือรับเท้าจริงๆนะโกริบาสแต่ลงไปฟุบนอนแล้วเจ็บท้องนะครับเมื่อกี้โดนทุ่มนะครับผม อ่าติดกัดก่อนแล้วครับตอนนี้ดวงเรา ปึ๊บโอ้โหกัดก่อนค่อนข้างแรงเลยนะครับ ดูเลือดที่ลดนะต่อเนื่องแต่ว่าด้วงเนี่ยก็มีฮิวนะที่รุนแรงเหมือนกันนะครับผมไม่ต่างกันเลยนะ เลือดเหลือเสี้ยวเดียวนะโกริบาสไม่น่ารอดครับเซตนี้ปึ้ง เรียบร้อยนะเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันก็ไม่ได้เป็นตัวดีเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับผมถ้าเอามา วัดในทีมจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการจัดรูปแบบทีมเนี่ยทุกคนเนี่ยค่อนข้างจัดกันหลากหลายนะมีทั้งทีม speed ทีมอึดทีมไวอะไรต่างๆนะทีม damage หนักทีมจบเกมไวนะครับผม ซึ่ง โกริบาสเนี่ยมันไม่ค่อยมี skill อะไรโดดเด่นนอกจากมันช่วย buff damage อย่างเดียวนะถ้าใครจะมา buff damage เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับแต่ตัว buff damage ตัวอื่นเนี่ยมันก็มีนะครับก็สามารถเอามาทดแทนกันได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะก็ลองคิดดูดีๆนะครับผมจะเก็บตังค์ไว้สุ่มตัวอื่นที่ดีกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าอยากเก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็แล้วแต่หรือใครที่รักจริงๆเนี่ยที่ว่ามันโหดจริงๆก็สามารถเอาไปปั้นกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นแค่ความรู้สึกในมุมมองของผมนะครับโอเคก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ